วันนี้คนเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนที่เดินออกมาข้างเวทีคนเราก็แอบตกใจนะว่าเฮ้ย เขา มาดูรำมวยเมื่อกี้หรือว่าจะมารอดูเราหรือเปล่า นี่ก็งงๆเหมือนกัน ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารอเจอเราในวันนี้ หรือว่าอาจจะเดินผ่านแอบแวะมามองว่าเอ๊ะเจ็ดคนนี้มันคือใคร ก็พวกเรา 4EVE นะคะ ถึงแม้ว่าจะชื่อ 4EVE แต่ว่ามี 7 คนนะคะทุกคน ก็ฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจด้วยนะคะ <laughs> เอาล่ะ ไหนๆก็มาอยู่กันที่งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยเนี่ย อันนี้ก็เป็นการจัดครั้งที่ 42 แล้วเนาะ แอบอยากให้พี่ๆ 4EVE ของเราช่วยแชร์กันหน่อยว่า เฮ้ย ของดีเมืองไทยเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เอาพี่ฝ้ายก่อนเลยพี่ฝ้าย ของดีเมืองไทยค่ะพี่ฝ้ายมันคืออะไรบ้าง
ของดีเมืองไทยก็ อยู่บนเวทีนี้ค่ะ ชื่อว่า 4EVE นะคะ อันนี้คืออะไร
ขนลุกเลย
คนลุกคนลุกคนลุก ก็มีหลายอย่างอาหารไทยเรานี่คือแบบที่สุดละของจริงพี่ออมว่าไงพี่ออมว่าไง
ที่สำคัญเลยนะ ประเทศไทยสวยมาก ถูก มีทั้งทะเล ทั้งภูเขาก็คือถ่ายรูปมานี่คือรู้เลยว่าที่นี่คือประเทศไทยมีรูปมากๆ แล้วพวกเราแบบสายถ่ายรูปอยู่แล้วไง ไม่ว่าจะในกรุงเทพต่างจังหวัดก็คือแบบ เออสวยถ่ายที่ไหนก็สวยเที่ยวที่ไหนก็ดีมันเลิศมันจึ้งมันห้อง
เออใช่
เออ
แอบเห็นพี่พันธุ์ถ่ายรูปเมืองไทยบ่อย มีที่ไหนที่แบบแนะนำไหมแบบทุกคนต้องไปถ่ายตามพี่พันธุ์นะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออฝาก
เอาตรงๆนะพันบอกเลยว่าแนะนำทุกอย่าง เพราะว่าอะไรที่เป็นไทยแลนด์ถือว่าดี แต่ว่า
แต่ว่า
คือไทยแลนด์อะให้พูดของดีคือวันนี้มันพูดไม่หมดไง
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่วันนี้เราพกของดีมาหนึ่งอย่าง
อะไร
คือของดีเนี้ยคว้าถ้วยรางวัลมา2ถ้วยด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกินกันนี่รู้เหรอกินกันนี่รู้เหรอ ไหนไหนไหนเพลงอะไรเพลงอะไร ของดีจริงเขารู้ ไปฟังกันเลยค่ะครับยศ
เอาใหม่รอบอีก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 รอบ